สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kaze Codeนะครับวันนี้เราก็อยู่กันเหมือนเดิมกับเกม Ann part ที่สองนะครับก็ รอบที่แล้วโดนเปียโนนะครับที่แม่งโคตรจะดุนะครับไล่ตามรอบนี้เราจะเจอกับอะไรกันบ้างนะครับแล้วพี่ยามเนี่ย สบายดีไหมนะครับไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งวันจริงๆแล้วผมก็เล่นแบบยาวๆอะนะแล้วก็อัดมาแล้วก็ตัดทีละ part เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันนะครับคิดซะว่าเล่นวันเว้นวันก็แล้วกันนะไปเราไปต่อกันดีกว่า chapter สอง อ่าแผนกแกะสลักว่ะ เฮ้ยเมาส์เมาส์เมาส์บัง แผนกแกะสลักว่ะ อ่า เฮ้ย น่ากลัว รูปปั้นแกะสลัก เฮ้ย รูปปั้นนี้แม่งไม่เหมือนชาวบ้านเลย ไม่ทำอะไรเราใช่ปะมันจะไม่วิ่งตามเราเอ้ย หักมุมไอเราก็นึกว่าไอ้รูปปั้นนี้มันจะทำอะไรเรารูปปั้นนี้แตกแทน รูปปั้นอื่น อยู่เหมือนเดิมครบ อะ ประตูนี้มาจากไหนเนี่ย ตอนแรกมัน ไม่มีประตูไม่ใช่เหรอ มันล็อก เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกไม่มีประตูนี้นี่ใช่ ล็อกว่ะ เฮ้ย เอ้า มึงไปตอนไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลอ่า ลองเคาะประตูดู เงียบ ไม่มีการตอบรับ กูไปก็ได้ จำเลยกูจำอ้าวเลยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรตามมา อ่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วถ้าเกิดว่า เจออะไรเอ้ยโอ้ achievement เด้งแป๊บนึงนะครับ achievement ค้างอยู่แล้ว โอเคหายละ โอเค ถ้าเกิดว่าเจออะไรเดินอยู่รอบๆที่นี่แล้วก็พวกมันไม่เป็นมิตรหรอกนะพยายามอยู่ห่างจากพวกมันเอาไว้ล่ะ โอเคครับพี่ยาม เราจะพยายามอยู่ห่างๆนะ ยกเว้นแต่มันจะมาตามเราเองเอ้ยเอ้ย เฮ้ยหน้าเหมือนหน้าเหมือนไอตัวใน tutorial เลยอะ หน้าเหมือน ไอ tutorial ที่มันฆ่าเราตายแล้วเป็น auto save อะ ห้องล็อกว่ะ เราลองไปเช็คห้องอื่นไหมไปเช็คด้านหลังโอเค behind us ใช่ป่าวะมันหมายความว่าด้านหลังเหรอ ไม่เคยจำเลยว่าแบบเจอเลือดแล้วอย่าไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นตัวจะแตก <laughs> ไปเหยียบตลอดเลยโอเคเราจะเว้นระยะเลือดไว้นะครับ นี่อะไรเนี่ย Hand of One ว่ะมือหนึ่งรูปปั้นมือหนึ่งว่ะรูปปั้นนี้ได้ที่หนึ่งแน่นอนไม่มีอะไรแล้วอะ The Four of Head สี่หัวมันไม่มีอะไรแล้วอะนี่ นี่มันกระดาษพี่ยามนี่ว่ะ ที่พี่ยามมาเขียนทิ้งไว้นี่อะไรเนี่ย Leave me alone <laughs> ปล่อยฉันไว้คนเดียว เฮ้ยนายกำลังขวางทางอยู่นะฉันต้องการจะลงไปชั้นสองอ่ะ ไม่ใส่หัวไปซะ เอาเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม Leave me alone มันไม่ให้เราไปวะงั้นก็ต้องลงข้างล่างนะครับ เพราะมันไม่ให้เราไป ฮะไอ้รูปปั้นแกะสลักนี่มันขวางทางอยู่อะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ Ann ฉันว่าฉันผลักมันออกไปได้นะมันไม่หนักเกินมือฉันหรอก อ๋อ โอเคอ่ะแล้วผลักไปแค่นี้ ผลักแล้วยังไงต่อ อ๋อ puzzle โอเค ต้องเอาสีดำไปวางข้างล่างใช่ไหมเป็น puzzle โอเคเออต้องลงอีกช่องหนึ่ง ปึ๊บ โอเคแล้วก็สีขาว สีขาวก็ต้อง ไว้ฝั่งนู้น ขึ้นสองช่อง โอเค อ่าไปต่อได้ยอดเยี่ยม โหอะไรวะเนี่ย นี่คือต้องเปิดทางไปเหรอ่ะ ต้อง เราต้องเปิดทางไปใช่ไหม โอเค อันนี้ก็ดันไปไม่ได้โอเค เอาว่า เจออะไรสักอย่างอยู่บนพื้น กุญแจน่าจะเป็นกุญแจห้องนั้นนะเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวออกไม่ได้ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเดินแล้วค่อยๆเดิน ไม่มีอะไรโผล่มาข้างหลังใช่ไหม รีบไปดีกว่า เอาละ ทีนี้เราก็เข้าห้องนี้ได้สินะ The door is locked มีอะไรเขียนอยู่ที่ประตู success ใช้ประตูเอ้ยใช้กุญแจในการเปิดเปิดได้เรียบร้อย เอาว่าประตูสู่ความสำเร็จ อ่า โปรเจกต์ปีสุดท้ายของแผนกแกะสลัก ชื่อธีมว่าความสำเร็จ ใช้ ดินเหนียว อะไรคำหายไปนะครับ บางคำขาดหายไป กุญแจไปสู่ความสำเร็จ มือขาตัวหัวมันหมายความว่ายังไงน่ะ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรวะ แล้วรหัส บางคำขาดหายไป มือขาตัวหัว ไอ ไอมือข้างนอกนั่นเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ อันนี้หัวใช่ไหม เป็นรูปปั้น อ๋อ นี่ตัว รูปปั้นที่ไม่มีตัว ถ้างั้นตัวก็ต้องเป็นศูนย์ โอเค อย่าเหยียบเลือดนะ เดี๋ยวตาย อันนี้มือหนึ่ง โอเค มือหนึ่งตัวศูนย์ อันนี้หัวสี่ใช่ไหม อ่า four head serpent ว่ะ หัวสี่ นี่ไง ขาหก อ่า หัวสี่ ขาหก มือหนึ่ง ตัวศูนย์ โอเค แล้วเราก็ต้องเรียงตามไอ้นี่ใช่ไหม แขน แขนขา มือขา ตัวหัว มือหนึ่ง ขาหก ตัวศูนย์ หัวสี่ อันน่า ผ่านเฉย อันนี้มันรูปปั้นที่เราเห็นตอนแรกนี่หว่า โอ้ ว่าไงพี่ยาม อันนี้คือรูปปั้นคุยกับเราเหรอ กำลังเดินตรวจอยู่อย่างนั้นเหรอ อ่า เกิดอะไรขึ้นล่ะ ไม่ราบรื่นเหรอ ฉันสบายดี อ่า ฟังนะ ฉันต้องการลงไปที่ชั้นสอง แต่ว่าโดนขวางอยู่โดยเพื่อนของนายน่ะ ไอ้ที่มันดูเหมือนขยะน่ะ เราพอจะทำให้เขาออกไปจากตรงนั้นได้ไหม โอ้ อย่าเรียกเขาว่าขยะนะ เมื่อก่อนเขาเป็นหุ่นที่สวยงาม ถ้าคุณรู้อดีตของเขาแล้วก็ อ่า ยังไงก็ตาม การจะโน้มน้าวเขาได้เนี่ย ก็อาจจะต้องซ่อมเขาแหละนะ เมื่อก่อนเนี่ย อ่า ไม่ใช่ คือเขาเนี่ย ตอนนี้รูปร่างมันดูแย่มากเลย เอาไปสิ ที่แกะสลักเนี่ย ก็ซ่อมเขาขึ้นมาแล้วกันนะ ลองหาพวกดินเหนียวที่อยู่รอบๆห้องดูก็แล้วกัน ได้รับที่แกะสลัก โชคดีนะ ต้องไปซ่อม <laughs> ต้องไปซ่อมหุ่น ดินเหนียว ดินเหนียวรอบๆห้อง ไอ้ก้อนๆเนี่ยนะ ใช่ไหม Ann ดูเหมือนว่า นี่ใช้ได้นะ โอเค ก้อน ใช้ได้ใช่ปะ Leave me alone เหมือนเดิมเลย ต้องเก็บให้หมดเหรอ เหมือนข้างบนจะมีก้อนหนึ่ง โอเค ครบปะโอ้โห โอ้โห ไอ้นั่นเฝ้าอ่ะ โห ฆาตกรเมตาสองพันสิบหก รีบเก็บแล้วรีบหนี <laughs> ฆาตกรเฝ้า หมดปะ หมดยัง มีแค่สามมันใช่ไหม แกกำลังจะทำอะไรอ่ะ อ่าฉันไปเอาดินเหนียวมาเดี๋ยวฉันจะซ่อมเธอขึ้นมานะอยู่เฉยๆล่ะ ฮะ ปล่อยฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่ต้องการการซ่อมแซม เอานะอยู่เฉยๆ Ann ช่วยฉันหน่อยได้ไหม อ่า รู้ไหมว่าฉันถูกเรียกว่าความล้มเหลวน่ะอย่ามาซ่อมฉันนะ ฉันบอกว่า ปล่อยฉัน อยู่คนเดียว ชิบหายละขึ้น cutscene แอนิเมชัน ความซวยมาเยือนแล้วเนี่ย นี่กูโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กูจะซ่อมให้ไงฮัลโหล เกี้ยวกาดอะไรวะเนี่ยกูจะซ่อมมึงอยู่นี่ไง ชิบหายละให้ save วิ่งสินะ ต้องเออโย อโยโย ยังไงวะเนี่ยอ๋อต้อง ต้องออกทางนั้นใช่ไหมต้องออกทางนั้น ต้องออกทางนู้นใช่ป่ะทางที่มันขวางตอนแรกโอเคโอเค ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะจะเออเรียบร้อย ไปแล้วจ้า ลาก่อนเฮ้ยดัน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  อันแน่มาไม่ได้ละสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันดันได้แป๊บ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  เรา ปิดปิดปิดทุกทางปิดทุกทางปิดทุกทางปิดปิดเอ้ยไม่ใช่ละอันนี้เปิดเดี๋ยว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  เวละ Ann เราใช้กล่องพวกนั้นทำให้มันช้าลงได้ ทำไงวะ อ๋อล้มกล่องโอเคล้มกล่องล้มแม่งทุกอันเลยล้มมันทุกอัน เอ้ยโหเอ้ยมาดันดันอันแน่ไม่ได้กินดันเผื่อดันเผื่อเลยอือ เออเอาออกชิบหายละ ดันปิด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 อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา นี่มันต้องรอฉันเล่นแน่ๆเลยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยมันเดินโอ้ยมันเดินช้ามันเดินช้าโอเคโอเคโอเคมันเดินช้ามันเดินช้าเดินช้า รีบกดลงครับรีบกดลงไอ้แล้วจ้าโอเคมันเดินช้าอยู่มันทำอะไรเราไม่เอ้ยหู หู The Flash The Flash ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตามเรามาแล้วนะ หืม Ann เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ ใช่ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราพักสักหน่อยแล้วกันนะ พักตรงนี้นะ เพิ่งจะโดนไล่มาเนี่ยนะ อะไรเนี่ยฟูโนวะ <laughs> เด้งขึ้นมา เธอหมายความว่าอะไรอ่ะ ใช่คุณก็ได้ยินที่ฉันพูดแล้วนี่ เธอไม่ผ่านสักวิชาเลยนะ มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าคุณใส่ใจเธออีกสักนิดแล้วก็คุณอาจจะรู้ก็ได้นะ ใส่ใจเหรอ คิดว่าที่ผ่านมาฉันไม่ใส่ใจงั้นเหรอ ฉันออกไปทำงานทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัวถ้าฉันไม่ออกไปทำอย่างนั้นพวกเธอได้ตายอยู่ข้างถนนไปแล้ว งานของเธอก็แค่ดูแลลูกไม่ใช่เหรอ โอ้เยี่ยมเลยเอาอีกแล้ว อ่า คุณอยู่บ้านทั้งวันทำไมคุณไม่สอนเรื่องการเรียนลูกล่ะ คิดว่าฉันไม่พยายามงั้นเหรอแต่ลูกเราอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ฉันบอกจะส่งเธอไปเรียนพิเศษแต่ว่าเธอก็ไม่ฟังฉันเลย นี่บอกเป็นล้านครั้งแล้วนะแต่ว่า เธอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเธอเลยเธอเป็นคนที่เรียนรู้ช้า เข้าใจไหมอย่างที่ฉันพูดไปตอนแรกถ้าเกิดว่าคุณใส่ใจเธอสักนิดนึงคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่ามีอะไรผิดปกติอยู่กับเธอ ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับล่ะว่าเลี้ยงดูลูกไม่ดี พ่อแม่ทะเลาะกันว่ะนี่คือ Ann ใช่ไหม ไม่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณ ไม่ฟังนะโอ้โห ทะเลาะกันหนักเลยว่ะ ฉันไม่เอาแล้ว เธอเป็นของคุณแล้วฉันไม่แคร์ว่าคุณจะทำอะไรกับเธอ ฉันก็ไม่ต้องการที่จะดูแลเธอเหมือนกัน ฉันไม่อยากดูแลพวกเธอทั้งคู่นั่นแหละ ฉันก็ไม่เอาแล้ว ส่งตัวเธอไปให้ญาติของคุณสิ ครอบครัวของฉันน่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเธอแล้ว โหทิ้งเลยเหรอ ฉันจะส่งเธอไปที่บ้านเด็กกำพร้า โอ้โหพ่อแม่ เมื่อกี้คือ Ann ใช่ไหม เธอตื่นแล้วเหรอ มีอะไรงั้นเหรอ ดูเหมือนนอนไม่หลับเลยนอนไม่พอเหรอ หน้าเธอดูซีดๆนะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าอยากจะพักต่อแล้วก็บอกฉันได้นะไม่ต้องเกรงใจ Ann ฉันสัญญานะว่าจะพาเธอออกไปเพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอกโอเคไหม เป็นยามที่ดีโคตรๆเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เอาละไปกันเถอะ Ann โอเค ให้คุยได้เว้ย อ่า มีอะไรที่ ฉันต้องรู้อีกไหม อ่าใช่ มีบางอย่างที่ฉันลืมบอกกับเธอ อ่า เวลาที่นี่มันแปลกๆนะ มันฉันรู้ว่าฉันรู้มาตอนที่ฉันสำรวจอะ ฉันว่าเวลาที่นี่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเลย บางวันก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว แต่บางครั้งก็ใช้เวลาถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเลยนี่มันบ้ามากๆเลยนะ แล้วก็ ถ้าเราโชคดีแล้วก็อีกไม่นานอาจจะเช้าแล้วก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องหาทางออกไว้ก่อนเผื่อในกรณีที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะ ชิบหายละ อ่า ทำไมถึงมาทำงานเป็นยาม ทำไมฉันถึงตัดสินใจมาทำงานที่นี่ทั้งทั้งที่โรงเรียนนี้มันเป็นอย่างนี้น่ะเหรอ เพราะว่าผอ.จ้างฉันมาดูแลเผื่อที่จะมีนักเรียนคนไหนแหกกฎ อยู่ในโรงเรียนตอนกลางคืน ซึ่งมันก็มีน้อยนะแต่ก็ มีเธอนี่ไงล่ะ <laughs> คือ Ann มันซนสินะ อ่า ฉันต้องหวังว่าเอ้ยฉันหวังว่าจะไม่มีใครมาจบชีวิตอยู่ที่นี่เราต้องพาพวกเขาออกไปอย่างปลอดภัย ยังไงก็ตามอ่าไม่มีทางที่จะเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ได้ใช่ไหมล่ะ ก็เลยยอมทำงาน ที่นี่สินะโอเค <laughs> เป็นยามที่ดีเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว เฮ้ย cutscene อีกแล้ว แล้วฟูโนวามันค้างอยู่อย่างนี้ได้ไหม <laughs> chapter สาม อ่าแผนกแฟชั่น โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัด chapter ตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าผมจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน chapter สามนะครับผม สวัสดีขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย